เตรียมแจกความสดใสแน่นอนกับละครเรื่องพรหมพยศค่ะ ซึ่งเมื่อคืนค่ะ on air เป็นตอนแรกแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อคืนนะคะ แฟนๆก็บอกว่าชอบกันเยอะเลย ซึ่งกันก็ได้ดูเคมีพี่มิกกับเจนนี่คือสุดมาก
ค่ะ
คือทั้งคู่คือกวนกันสุดๆค่ะแต่นี่เห็น
ค่ะ
IG พี่มิกนะคะเขาพาสาวน้อย น้องพราวตะวันมานั่งดูด้วยนะคะ ลูกสาวพี่ยุ้ยจีรนันท์ค่ะ พี่เจี๊ยบดูสิน่ารักน่าเอ็นดูมาก
เออ จ้องตาแป๋วเลยแต่ดูท่าทางกำลังจะงงไหมงงว่าแบบอุ๊ยทำไมมีน้ามิกสองคนมี่น้ามิกในทีวีแล้วก็มีน้ามิกที่นั่งข้างๆอีกอ่ะวันนี้นะคะเรารวมเอา
ใช
react ของ FC ตัวน้อยคนนี้มาให้ได้ชมกันด้วยอ่ะไปชมกันค่ะ
ผมมีสาวมาดูละครด้วยน่ารักมากเลย นี่
เย้ มาเป็นกำลังใจให้น้ามิกค่ะ
ตะวันตบมือ
ตะวันปรบมือให้น้ามิกเลยค่ะ นางเอกสวยจังเลยค่ะ
เพิ่งเคยดูละครครั้งแรกนะคะ
ตาแป๋วเลย
ตาแป๋วเลยชอบเลยเจ็บติดใจนะลูก
อุ้ยน้ามิกกระโดดน้ำเลยเหรอ
นี่ตะวันดู
โอ้ยน้ามิกสู้สู้ น้ามิกว่ายน้ำเก่งจังเลย
แฟนละครตั้งใจดูมากเลยครับ ดูดิ
จริงจังมาก
จริงจังมากเลยอ่ะ
จริงจังมาก
สนุกไหมคะถ้าสนุกตบมือหน่อยค่ะ
ตบมือชี้เหรอคะ
ตบมือ ชี้
โอ้ย
คนไหนหล่อคะ
คนไหนหล่อคะคนไหนหล่อไหน
เอาคนนู้นเหรอแล้วคนนี้
แล้วคนไหนน้ำมิกคะคนไหนน้ำมิกน้ำมิก
โอ้โห
น่ารักมาก
น่ารักตั้งใจดูสุดๆนะแบบให้ความสนใจให้ความสำคัญกับน้ำมิกสุดๆ
ใช่คือตาแป๋วมากค่ะคือน่ารักมากๆจริงๆส่วนความสนุกคืนนี้นะคะเตรียมรอดูความคึกคักของฉากนี้กันเลยกับฉากเล่นมอนมอนซ่อนผ้าพี่เจี๊ยบเคยเล่นไหมคะ
เนี่ยกำลังถามน้องการว่าน้องการทันไหม
ทันบอกเลยนะคะว่ามอนมอนซ่อนผ้าไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะเราเล่นกันสมัยวัยเด็กอยู่แล้วซึ่งซีนนี้นะคะมาครบทั้งแก๊งเลยทั้งพี่มิกเจนนี่วินนี่พี่แอมแบมแบมพี่เฟิร์นนะคะซึ่งทุกคนก็คือสู้มากใส่ชุดพีเรียดสีสันสดใส มากๆนะคะโดยเฉพาะเจนนี่ที่ห่มสบายนุ่งโจงกระเบนและคนที่ตีที่สุดในสมการนี้ต้องยกให้สาววินนี่ค่ะเพราะว่าเขาอ้อแอพี่แอมสุดๆนะคะต่อหน้าพี่มิกที่แบบเป็นคนที่ชื่นชอบไงแต่ก็คือไม่ได้เกรงใจแฟนๆเลยท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้นะคะแดดแรงแค่ไหนแต่นักแสดงก็สู้สุดใจจริงๆค่ะ
ร้อนเลย
สุดยอด
ไม่ร้อนเลยครับปกติมากเลยเพราะผมรู้สึกปกติมากๆร้อนเหรอ
ไม่ค่อยร้อนเลยค่ะคือเราถ่ายกลาง อากาศ 11 องศา
ปกติตั้งแต่ตอนบ้านเกิดผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าตอนที่ผมเกิดที่ดูไบมันก็อากาศร้อน
ประมาณนั้นแหละค่ะ
อากาศตอนนี้ค่ะร้อนแรงมาก
ตอนออนอ่ะ คนดูอ่ะลื่นปื๊ดไอตอนถ่ายอ่ะโอ้โห ทั้งร้อนทั้งทุกอย่างมันชุลมุนหมดเลย
เราเจอกับเขาตลอดทำให้แบบเป็นลมตลอดเลยมันก็
แล้วมันไม่ได้แบบอยู่ๆก็เป็นลมน้ำจะโอ๊ยแบบนี้ด้วย
แกเป็นซีนที่แบบโอ้โหก้านคือหน้าแบบ
หนูเป็นพี่ก้านหนูเลิกอ่ะมันวิ่งแบบนี้แล้วอ่ะ
ฝากสามสาวสามสไตล์ด้วยนะคะในเรื่องพรหมพยศค่ะซีนนี้ถือเป็นซีนที่น่าสนุกแล้วก็น่าติดตามมากด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ
รอชมได้เลยนะคะพรหมพยศคืนนี้ค่ะ 20:40 ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ